สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลังอบต.ทรายขาว ร่วมสร้างตำบลขับขี่ปลอดภัย หนุนเสริมกลไกการจัดการความปลอดภัยทางถนนค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวและเครือข่าย 9 แห่ง ลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้งานตำบลขับขี่ปลอดภัย นายแพทย์สุรเชษฐ์ สถิตนิรามัย รองประธานกรรมการกองทุนสสส.คนที่ 2 และประธานกรรมการบริหารแผนคณะที่ 1 สสส.ได้กล่าวว่า อบต.ทรายขาวเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางสู่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย มียานพาหนะสัญจรจำนวนมาก พบปัญหาขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด มีจุดเสี่ยงจุดอันตราย สสส.จึงได้สนับสนุนการจัดการความปลอดภัยทางถนน อาทิ การสนับสนุนให้ท้องถิ่นมีโครงสร้างการจัดการความปลอดภัยทางถนนที่เข้มแข็ง ปรับถนนภูมิทัศน์ จุดเสี่ยงจุดอันตราย ติดตั้งป้ายเตือน ติดตั้งสัญลักษณ์จราจร ตัดแต่งกิ่งไม้ริมทาง เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุในพื้นที่ มีการสำรวจพื้นที่หมู่บ้าน ทั้งถนนไฟฟ้าข้อมูลต่างๆ นำมาประกอบการพัฒนาและแก้ไขจุดเสี่ยง สสส.ให้ความสำคัญกับปัญหาอุบัติเหตุทางถนน โดยความปลอดภัยทางถนนจัดอยู่ใน 7 เป้าหมายการทำงานในทศวรรษหน้าของสสส.เพราะความสูญเสียจากอุบัติเหตุ เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการมีสุขภาวะที่ดีของคนไทย จึงสานพลังชุมชนเพื่อสร้างตำบลขับขี่ปลอดภัย เพื่อลดอุบัติเหตุอย่างเป็นรูปธรรม และร่วมสนับสนุนเป้าหมายการลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนของชาติ ภายในปี 2570 ผลที่เกิดจากการดำเนินงานในอบต.ทรายขาว คือ 1. ติดตั้งป้ายเตือนความเร็ว ป้ายเตือนเมาไม่ขับ ป้ายจำกัดความเร็ว ติดตั้งสัญญาณไฟจราจร สัญลักษณ์เตือนจุดเสี่ยงต่างๆในชุมชน อาทิ ตุงแดง เสาแดงขาว หุ่นฟาง ในจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งในชุมชน 2. อัตราการเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ตำบลทรายขาวลดลงโดยในปี 2564 มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนจำนวน 2 ราย เมื่อเทียบกับปี 2561 ลดลงถึง 50% ค่ะ ด้านนายจีรพงษ์ใจวงศ์นายกอบต.ทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายได้กล่าวว่าสสส.ได้หนุนเสริมการลดอุบัติเหตุผ่านกระบวนการต่างๆเพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชนในการจัดการความปลอดภัยทางถนนเกิดกลไกการจัดการระดับพื้นที่และเครือข่ายมีการพัฒนานวัตกรรมการแก้ปัญหาจุดเสี่ยงจุดอันตรายมีแผนการจัดการที่ครอบคลุมโดยมีรูปธรรมการดำเนินงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลทรายขาวอาทิการลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงในและนอกเทศกาลการอบรมให้ความรู้กับเด็กเยาวชนรณรงค์การสวมหมวกนิรภัย 100% ลดความเร็วในพื้นที่ 1 ท้องถิ่น 1 สปีดโซนและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายจิตอาสาอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินรวมถึงการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งในระดับอำเภอและจังหวัดทำให้การขับเคลื่อนการลดอุบัติเหตุในพื้นที่มีประสิทธิภาพค่ะ